Marlowdi
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาโผล่กันที่ลานจอดรถอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่เดียจะมาทุกคนไปเดินเที่ยว Pet Expo กัน จริงๆ วันนี้เหมือนจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูไอเดียใหม่ๆของสัตว์เลี้ยงนะคะ ตลาดสัตว์เลี้ยงปีนี้โตไวมาก ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรพิเศษหรือว่าอะไรใหม่ๆไหมนะคะ ไปดูกัน ก่อนเข้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องแวะซื้อบัตรกันที่จุดซื้อบัตรตรงนี้นะคะ มีหมาแมวมาเดินเยอะแยะเลยนะคะ งานนี้ น่าสนุกจังเลยเหมือนเดินแฟชั่นโชว์หมาเลย เติมพลังแป๊บก่อนลุยงาน เข้ามาแล้วนะคะในงานนะคะ โอ้โห เปิดตัวได้บูธโรยัลคานินเลยนะคะ คนเยอะมาก อ่าอันนี้จะเป็นตัวเพทโลจีนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ของพวกห้องน้ำแมว
นี่ก็คือจริงๆมันเหมือนกัน เลยใช่ไหมครับ
นวัตกรรมมากเลยเฮ้ยเฮ้ย มีอันนี้กล้องส่องแมวนะคะ
นะครับมันจะเหมือน
คอนโดสูงลิ่วเลยนะคะ คอนโดแมวนะคะ ความใส่ใจของที่นี่นะคะ เราจะมีห้องน้ำหมาแมวอยู่เป็นช่วงๆนะคะ ไม่ใช่แค่คนเท่านั้นนะคะ ที่ปวดฉี่หมาแมวก็ปวดฉี่เป็น อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ Bake and Bone นะคะ เป็นขนมเค้กหมานะคะ ทำออกมาเป็นแบบเหมือนของคนกินเลยนะคะ น่ากินมากเลยเจ้านี้ มีอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ที่จริง Bake and Bone นี่นานละไม่ใหม่เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นบูธของชุดหมาแมว โอ้วันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เป็นบ้านสไตล์มูจิเนาะ โอ้ยพรีเซนเตอร์ก็หล่อ หล่อไปเลยบ้านสวยมาก น่ารักมาก โอ้ยพรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์หนูสวยจังเลยลูก เครื่องเป่าขนสัตว์อัตโนมัตินะคะ แมวเป็นสัตว์ที่อาบน้ำยากนะคะ ดังนั้นถ้าอยู่ในนั้นก็จะไม่ค่อยเครียดนะคะ เป่าแห้งเลยวู้สุดยอดเลยนะคะ แม่ค้าที่นี่น่ารักมากเลยนะคะ แม่ค้าเหนื่อยไหมคะ ลูกค้าเขามาเลือกของกันใหญ่เลยนะคะ คุณลูกค้าร้องโวยวายกันใหญ่ โอ้สร้อยเขาเท่มากเลย
แฟนไม่มา แฟนได้มาโชว์ตัว
โอ้ยคนนี้อ้วนจังเลยอ่ะ โอ้ยงานหนักไหมลูก น่ารัก โอ้ยเย็นแน่ๆเลย
อะไรอ่ะ
เย็นไหมคะ
ปักกิ่งเหรอปักกิ่ง หน้าดำ
มีหมาแมวหาบ้านด้วยนะคะ ที่เป็นหมากระสอบ
นี่ four months
หลังด้วย
อยู่กันกี่คนครับที่บ้าน ห้าคน พ่อแม่ลูก
หาบ้าน Pet Rescue นะคะ อันนี้เขาบริการทำรถเข็นฟรีนะคะ ใครอยากบริจาคบริจาคได้นะคะ
ได้แก้มเองด้วย ใส่รองเท้าด้วย
โอ้ย พนักงานคนนี้เขาทำงานเหนื่อยจนหลับไปแล้วเนี่ย โอ้ย อันนี้เป็นพื้นยางกันลื่นนะคะ สำหรับน้องหมาเนาะ มีบนดงบันไดอะไรด้วยสุดยอดเลย
อันนี้ก็คือจะเป็นหน้ากว้างเมตรสี่คูณเมตรแปด
โอ้ยชุดหล่อมากเลย ชุดหล่อมาก
รอไม่เขตไหมคะ
หล่อมากเลยค่ะ
แถวใกล้สถานีใช่ปะ
มีประกันหมาด้วยนะคะ มาเจอเพจกูต้าสตอรี่แล้วนะคะ อยากรู้จังเลยวันนี้ใครมานะคะ ดาราไม่อยู่สักคนนะคะ ต่อไปจะเป็นโซนสัตว์พิเศษแล้วนะคะ หรือ Exotic Pet นะ อึ่งอ่างเผือกหนึ่งเดียวในโลก ไหนอะ โอ้ตัวใหญ่มากเลย แล้วไหนอึ่งอ่างเผือกอะ
ชอบ มันไข่ปะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยดูดิ คืออะไรอ่ะ โอ้มันกอดได้ขนาดนี้เลยวะ
น้องหลับกันหมดเลยอะ
หลับเลยดิมีคนนี้ก็หลับปุ๋ยเลยอ่ะ
ดูดิคนนี้หลับแล้วเกาะต้นเกาะเกาะตู้ด้วยงงมาก
เออ ลายอะไรวะเนี่ย
งงมากแม่ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นคุณเม่นเม่นเผือกนะคะ เป็นคุณเม่นเผือกตัวใหญ่มากเลยนะคะ น้องนอนอยู่ โอ้น้อง หลับคอตกเลยนะคะแต่ละตัว ท่าทางจะเหนื่อย อันนี้มาดูเพื่อน โอ้เท่มากเลยเหมือนชัยเลย อันนี้ไก่ที่ลาลานาชอบนี่หว่า อันนี้แพ้แคะนะคะ โอ้ คุณเหยี่ยวเท่มากเลยอ่ะ ทำไมเท่ได้ขนาดนี้นะ แล้วก็มีคุณนกฮูกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โอ้ นกฮูก หมดแรงแล้วหนึ่งนอนราบเลย ก็งาน Pet Expo วันนี้นะคะ สนุกมากเลยมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเยอะมากมายเลยนะคะ ก็พี่เดียก็เป็นสัตวแพทย์อยู่ด้วย ก็จะได้นำความรู้ใหม่ๆ หรือว่านวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยไปให้ความรู้หรือว่าแนะนำเจ้าของได้นะคะ ใครสนใจอยากมา Pet Expo เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าปลายปีน่าจะมีอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะ ปกติมันน่าจะมีประมาณปีละสอง หนึ่งถึงสองครั้งนะคะ ก็ลองมาแวะชมกันได้นะคะ ก็ มางานที่คนเยอะๆก็ต้องระวังตัวของพวกโควิดด้วยนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสตลอดเวลานะคะ เจอกันคลิปหน้า บาย